รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โอ้ยคุณหมอคะ
เป็นไรคะคุณแน
โอ้ยง่วงง่วงเพลียเพลียใช่ช่วงเนี้ยรู้สึกแบบร่างกายไม่กระฉับกระเฉงอ่อนเพลียแบบไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงไม่ค่อยเป็นแรงคนเก่ายังไงไม่ทราบค่ะ
นดูเหนื่อยเชียว อื ม อืม ไปให้วิตามินกันไหมคุณแนนให้วิตามินทางหลอดเลือด
ให้วิตามินทางหลอดเลือดปกตินี่ก็กินวิตามินอยู่ทุกๆวันแล้วนะคะคุณหมอคะ
อืม เอาก็พวกกินเนี่ยมันก็ดูดซึมได้ประมาณนึงคุณแนนแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราให้ทางหลอดเลือดเนี่ยมันก็สามารถที่จะ
อื ม
direct ไปที่เซลล์ได้เลย
อ่างั้นไปเลยค่ะคุณหมอ <laughs> อย่า
<laughs> เดี๋ยวก่อนกันนะ
สายตรงอย่างนี้ยังต้องการเลยค่ะคุณหมอคะไม่ได้ต้องทำงานก่อนใช่ไหมคะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ต้องทำงานก่อน
อ่างั้นทักทายคุณผู้ชมกันก่อนสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ที่วันนี้คุณหมอชวนนันไปให้วิตามินทางหลอดเลือดเพราะเราจะชวนคุณผู้ชมคุยเรื่องนี้ใช่ไหมคะคุณหมอ
เออ ใช่เราจะคุยกันถึงเรื่องนี้พอดีเลย
อืมน่าสนใจมากๆคุณผู้ชมมันให้ยังไงใครควรจะให้
ค่ะ มีข้อห้ามอะไรบ้าง
อ่าหรือว่าให้แล้วได้ประโยชน์อะไร
ได้ประโยชน์อะไร
ให้ดีมากเลย
<laughs>
<laughs> งั้นรอติดตามแล้วกันนะคะว่าจะเป็นยังไงคุณผู้ชมคะจากข่าวที่เราคุยกันเมื่อช่วงต้นเกี่ยวกับเรื่องของการให้วิตามินทางหลอดเลือดวันนี้หมอชวนคุยก็เลยจะมาชวนเจาะลึกเรื่องของการให้วิตามินทางหลอดเลือดนี่แหละคุณหมอเดี๋ยวเราต้องมาคุยให้คุณผู้ชมเขาได้รู้จักกันนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
อันดับแรกเลยคือการให้วิตามินทางหลอดเลือดมันคืออะไรคะคุณหมอ
จริงๆต้องบอกว่าการให้วิตามินทางหลอดเลือดเนี่ยก็เป็นหนึ่งในวิธีของการให้สารน้ำทางหลอดเลือดซึ่งเราเรียกว่า intravenous hydration หรือ
อืม
intravenous therapy
ค่ะ
จริงๆแล้วมันมีใช้ทางการแพทย์มานานมากนะคะในการรักษาประเภทต่างๆยกตัวอย่างเช่นการให้ยา
ค่ะ
อย่างเช่นเวลาที่เรามีการติดเชื้อเราไม่สบายเราป่วย
อ๋อ
เราต้องมีการให้ยาปฏิชีวนะนะคะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการหนึ่งในการที่จะนำยาเข้าไปในร่างกายโดยการให้พร้อมกับสารน้ำนะคะกลุ่มที่สองก็จะเป็นเรื่องของการให้เลือดหรือส่วนประกอบของเลือด
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นการนำเอาสารน้ำหรือเป็นส่วนประกอบของเลือดเข้าไปในร่างกายหรือในกลุ่มคนไข้ที่ขาดสารน้ำแล้วเราต้องให้สารน้ำเข้าไปในร่างกายนะคะ หรือในกลุ่มคนไข้ที่ต้องการ nutrition ก็คือสารอาหารนะคะก็จะมีการให้สารอาหารประเภทต่างๆเข้าไปในร่างกาย ในกลุ่มของคนไข้ที่มีปัญหาอย่างเช่นเป็นกลุ่มพวกไตเรื้อรังนะคะที่เขาไม่สามารถที่จะ ผลิตสารอาหารในร่างกายขึ้นมาได้หรือมีปัญหาเรื่องของการดูดซึมสารอาหารก็จะให้สารอาหารไปทางหลอดเลือดนะคะก็เป็นกลุ่มของ total nutrition therapy นอกจากนี้แล้วก็จะมีการให้วิตามินอันนี้แหละที่เรากำลังพูดถึงกันก็คือเป็นการให้สารอาหารเข้าไปหรือให้วิตามินเข้าไป
ค่ะ
เพื่อจะไปแก้ไขปัญหาในการทำงานของร่างกายนะ ซึ่งถ้าเป็นในกลุ่มวิตามิน infusion หรือกลุ่มการให้วิตามินทางหลอดเลือดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยที่เป็นที่นิยมมากๆก็จะเป็นในต่างประเทศนะคะในสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะมีการนิยมการใช้
ค่ะ
intravenous nutrition therapy เนี่ยนานมาก ครั้งแรกที่หมอให้นี่น่าจะประมาณสัก ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา
อืม
ใช้รักษากับตัวเอง แล้วก็พบว่ามันช่วยรักษาภาวะ
ค่ะ
อย่างเช่นภาวะการเหนื่อยง่าย หรือภาวะการเรื่องของปัญหาภูมิต้านทานต่ำนะคะ
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งในช่วงโควิดเนี่ยก็มีการศึกษาการนำเอา intravenous โดยเอามาใช้กับวิตามินซีในกลุ่มของคนไข้ที่ให้ high dose วิตามินซีเนี่ยเขาจะพบว่ามีอัตราการฟื้นตัวของโรคเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิม หมอว่าคำถามที่เราเจอบ่อยๆ นะคะว่าทำไมถึงต้องให้ล่ะ
อืม ใครที่จะต้องให้วิตามินทางหลอดเลือด
ที่เจอบ่อยๆมากๆเลยอ่าใครที่จะต้องให้นะคะ หรือทำไมถึงต้องให้นะ
ค่ะ อืม
เราพบว่าการได้รับวิตามินถ้าเข้าไปทางหลอดเลือดมันก็คือ direct คือตรง
ค่ะ
การดูดซึมมันก็จะตรงเกือบ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าสมมติว่ามันผ่านระบบการย่อยของอาหาร เราอาจจะได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะหรือในบางกรณีที่คนไข้เขามีปัญหาเรื่องของการดูดซึมอาหาร
อืม
อย่างเช่นในกลุ่มคนไข้ที่สูงอายุ หรือในกลุ่มคนไข้ที่มีปัญหาโรคเรื้อรังต่างๆ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโรคตับโรคไตหรือโรคเรื้อรังต่างๆ หรือในกลุ่มคนไข้ที่ตรวจแล้วนะพบว่ามีการขาดสารอาหาร เราก็สามารถที่จะปรับนะการให้ วิตามินหรือให้สารอาหารต่างๆทางหลอดเลือดมาช่วยในการทำให้สุขภาพร่างกายของคนเราดีขึ้น เพราะหมอว่าคนสมัยนี้ไม่ได้ต้องการแค่ไม่มีโรค
ค่ะ
แต่ต้องการแข็งแรงถึงจุดที่เป็น
ใช่
มากที่สุดเท่าที่ฉันจะทำได้ ซึ่งการให้สารอาหารทางหลอดเลือดก็เป็นตัวหนึ่งที่ช่วย ในเรื่องของการที่ทำให้เราได้รับสารอาหารดูดซึมเข้าไปในร่างกายได้ดีขึ้น แล้วก็ที่สำคัญคือเราสามารถที่จะปรับประเภทของสารอาหารเนี่ยให้มันตรงกับปัญหาของคนไข้แต่ละคนได้ แต่นั่นหมายความว่าเราควรที่ต้องมีการตรวจก่อนนะคะ
ค่ะ
ตรวจเพื่อจะดูว่าในกลุ่มของคนไข้แต่ละคนเนี่ยเขามีการขาดสารอาหารประเภทไหน
ค่ะ
หรือเขาจำเป็นจะต้องได้รับอะไรนะเพื่อให้ตรงกับปัญหาของเขา
อืม ค่ะ
เมื่อกี้ที่คุณแนนถามหมอว่า อ่ะแล้วใครล่ะ
อา ใครล่ะที่ควรจะให้วิตามินทางหลอดเลือด
ใครล่ะที่ควรจะให้ทางหลอดเลือด ซึ่ง
ค่ะ
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยก็จะมีกลุ่มไข้หลายๆกลุ่มนะคะ ซึ่ง จะได้ประโยชน์จากการได้รับวิตามินทางหลอดเลือดหรือสารอาหารทางหลอดเลือดนะคะก็ได้แก่เมื่อกี้ที่หมอพูดไปแล้วคือกลุ่มพวกที่มีโรคเรื้อรังต่างๆนะในกลุ่มคนคนไข้ที่มีปัญหาโรคไตนะคะมีหรือมีปัญหาโรคอื่นๆ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นโรคที่เกี่ยวกับโรคระบบทางเดินอาหารนะคะ
ค่ะ
มะเร็งก็ได้นะคะพาร์กินสันก็ได้นะคะหรือโรคเหนื่อยล้าเรื้อรังก็ได้
ค่ะ อืม
หรือคนไข้บางกลุ่มมีอาการปวดนะมีอาการปวดเรื้อรังก็ได้นะ หรือในกรณีของไข้บางคนที่มีการติดเชื้อของร่างกายนะอันนี้ก็สามารถที่จะช่วยในการเพิ่มภูมิต้านทานได้เหมือนกันนะหรือในกลุ่มผู้สูงอายุที่รับประทานอาหารไม่ได้การดูดซึมอาหารไม่ดีงั้นการได้รับ สารอาหารวิตามินทางหลอดเลือดก็ช่วยทำให้ระบบการทำงานของร่างกายของคนไข้เนี่ยดีขึ้น
ค่ะ
ในประเทศเยอรมนีเนี่ย คือคนไข้เนี่ยสามารถที่จะใช้วิตามินเขาเรียกเป็นวิตามินช็อต
อื
ในคนผู้สูงอายุ
ม ค่ะ
นะผู้สูงอายุคุณสามารถที่จะทำได้เองที่บ้าน
ค่ะ
ซึ่งในสารอาหารวิตามินที่เขามีไว้เตรียมพร้อมสำหรับในผู้สูงอายุก็จะเป็นกลุ่มสารอาหารที่มีความจำเป็นช่วยในเรื่องของการผลิตเม็ดเลือด
ค่ะ
เพราะเรารู้ว่าพอเราผู้สูงอายุเนี่ยบางทีก็จะมีอาการซีดร่วมด้วยเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีการให้ฉีดสารอาหารพวกนี้นะคะร่วมไปเขาทำเป็นแบบ ready use เลยแล้วก็สามารถที่จะให้โดยผู้ดูแลนะคะ
ค่ะ
ผู้สูงอายุ
อืม
ซึ่งจะง่ายมากเลยในการที่จะดูแลสุขภาพได้ด้วยตัวเอง
ค่ะ อย่างนี้เวลาที่เราให้วิตามินทางหลอดเลือด วิธีการให้เนี่ยเขาทำยังไงคะ
คือหมอต้องบอกว่าในบ้านเราอ่ะไม่มีแบบฟอร์มที่เป็น ready use ในบ้านเราก็ยังต้องให้พยาบาลหรือให้แพทย์เป็นคนให้อยู่ซึ่งหมอก็คิดว่าการให้โดยแพทย์และพยาบาลเนี่ยก็มีข้อดีนะอย่างอย่างในข่าวเราเนี่ยคือถ้าให้โดยคนที่ไม่ใช่แพทย์หรือพยาบาล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะเกิดปัญหาได้แล้วนอกจากนี้แล้วเนี่ยการให้วิตามินทางหลอดเลือดก็ควรจะมีการ follow ด้วยก็คือมีการตรวจดูระดับวิตามินในร่างกายนะหรือสารอาหารต่างๆที่เราให้ไปในร่างกายซึ่งเราก็ควรจะตรวจตั้งแต่ก่อนให้แล้วก็หลังให้นะคะเพื่อจะมอนิเตอร์ดูว่าระดับที่เราได้รับเข้าไปอ่ะมันสูงต่ำมากน้อยแค่ไหนจะต้องเอาตัวไหนออกจะต้องใส่ตัวไหนเข้าไปเพิ่ม
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
นี่ก็คือการทำความรู้จักกับการให้วิตามินทางหลอดเลือด บางคนอาจจะเคยได้ยินแต่ว่าไม่รู้หรอกว่าจริงๆเนี่ยมันทำงานยังไงวิธีการให้หรือว่ามันให้วิตามินอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะเราจะกลับมาเจาะลึกกันว่าการที่ให้วิตามินทางหลอดเลือดเนี่ยเขามีข้อดีหรือว่ามีประโยชน์อะไรต่อสุขภาพของเรายังไงกันบ้าง
ค่ะ
พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อนะคะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ค่ะ
ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ และช่วงที่สองของหมอชวนคุยสนับสนุนโดยออติซิน ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมดูแลรูปร่างนี่เรามีตัวช่วยดีอย่างออติซินดูแลคุณนะคะอ่ะแต่ว่าตอนนี้เรากลับมาดูแลสุขภาพกันต่อด้วยการให้วิตามินทางหลอดเลือดกันบ้างคุณหมอคะคราวนี้เราจะมาเจาะลึกถึงคุณประโยชน์ว่าถ้าให้แล้วมันส่งผลดีต่อสุขภาพด้านใดบ้างคะคุณหมอคะ
ดูแลรูปร่าง <laughs> ค่ะ อืม จริงๆแล้วประโยชน์ก็จะขึ้นอยู่กับว่าเราใส่สารอาหารอะไรเข้าไปคนไข้กำลังมีปัญหาอะไร
อืม
นะคะ ส่วนหนึ่งของการรักษา ไอ วี Nutrition Therapy ในปัจจุบันทั้งทั้งในประเทศไทยหรือว่าในต่างประเทศเองเนี่ยก็จะมีทั้งในกลุ่มคนที่ไม่ได้มีปัญหาเป็นโรคแต่ต้องการมีสุขภาพที่ดีขึ้นแต่ก็จะมีในกลุ่มบางคนที่เป็นมีโรคประจำตัวอย่างเช่นมันโรคมะเร็งนะซึ่งจริงๆถามว่าประโยชน์ของมันเนี่ยก็จะมีได้ตั้งแต่การที่คนไข้ได้รับสารน้ำเข้าไปในกรณีอย่างเช่นคนที่เขาต้องการสารน้ำเข้าไปมีปัญหาเรื่องของการขาดน้ำซึ่งบางทีผู้สูงอายุดื่มน้ำน้อยนะหรือมีปัญหาเรื่องของความไม่สมดุลของเกลือแร่ในร่างกายการได้รับสารน้ำเข้าไปอย่างนี้ก็จะเร็วมากค่ะก็จะรู้สึกฟื้นตัวเร็วดีขึ้นเร็วคือมันไม่ใช่แค่เป็นสารน้ำอย่างเดียวนะคะแต่ว่าในสารน้ำนั้นมีทั้งวิตามินมีทั้งเกลือแร่มีทั้งสารอาหารต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องของระบบย่อย
ค่ะ อืม ค่ะ
สารอาหารเนี่ยมันก็น้อยอยู่แล้ว
ค่ะ
คือเราจะต้องมารับประทานอาหารเสริมช่วย หรือบางทีรับประทานอาหารเสริมช่วยแล้ว บางทีก็อาจจะต้องใช้การได้รับสารอาหารทางหลอดเลือดเข้าไป เพื่อจะทำให้การรักษาเร็วขึ้นนะคะ หรือการรักษามีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ หรือในกลุ่มที่ต้องการการฟื้นตัวเร็ว
ค่ะ
อย่างเช่นบางทีเนี่ยในกลุ่มคนที่ออกกำลังกายอย่างหนักนะคะ ที่มีการขาดน้ำหรือมีการทำงานของร่างกายที่ผิดปกตินะคะ ในส่วนของนักกีฬาเองเนี่ยนอกจากจะทำให้การฟื้นตัวเขาเร็วแล้วเนี่ย ฟื้นตัวจากการบาดเจ็บของการเล่นก็แล้วแต่นะ การได้รับสารอาหารหรือสารน้ำเข้าไปอย่างรวดเร็วก็ช่วยทำให้ร่างกายมันฟื้นตัว ได้เร็วขึ้นนะ หรือการให้ก่อนการออกกำลังกายหนักก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วยนะคะ หรือว่าช่วยกำจัดพวกสารอนุมูลอิสระที่มาจากการออกกำลังกายหนักๆก็ได้เหมือนกันื
อ
นะ
ม
นอกจากนี้แล้วเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยยังมีการให้ช่วย นะในกลุ่มคนไข้ที่มีอาการติดยาหรือเสพติดสารต่างๆ
อ๋อ
อย่างเช่นอาจจะให้ในกลุ่มคนไข้ที่มีการเสพติดแอลกอฮอล์นะ
ค่ะ
ซึ่งมันจะช่วยลดอาการอาการเขาเรียกว่าอาการถอนยา
ค่ะ
นะหรืออาการอยากยา
อื
หรือการอยากพวกสารพวกนี้ได้
ม
แล้วก็ไปช่วยซ่อมแซมพวกสารสื่อประสาทในสมองนะแล้วไปช่วยซ่อมระบบเมตาบอลิซึมของร่างกาย
ค่ะ
คือมันทำให้ร่างกายไม่โหยและร่างกายมีพลังงานในการที่จะซ่อมแซม หรือว่าช่วยในเรื่องของการกำจัดสารพิษออกไปจากร่างกายนะคะ นอกจากนี้ก็ยังช่วยในเรื่องของการ restore พวกระบบการทำงานของระบบประสาทต่างๆนะ
อืม
เวลาที่เราให้ ไอ วี Nutrition Therapy แล้วกลับพบว่าเอ้ยในกลุ่มคนไข้ที่อ้วน
ค่ะ
มันทำให้น้ำหนักดีขึ้นด้วย คือทำให้น้ำหนักมันสมดุลมากขึ้น
อา
แต่จริงๆนะมันหลักการมันคือการที่ทำให้มีการทำงานของเมตาบอลิซึมดีขึ้น
ค่ะ
มันก็เลยทำให้น้ำหนักลดแต่มันไม่ใช่ให้
อืม
ไอ วี ไปแล้วน้ำหนักลดอะไรเงี้ยไม่ใช่
ค่ะเข้าใจ แต่อีกประเด็นหนึ่งคุณหมอคะ จะบอกเลยว่าเพื่อนๆรอบๆตัวนั้นที่สนใจเรื่องความสวยความงาม
อ่าโอเค
เขาจะแบบมุ่งเน้นไปคุณประโยชน์ที่ว่าให้แล้วสวยผิวขาวใสอันนี้จริงไหมคะ
อ่า คือจริงๆอะต้องบอกว่ามันมีตัวกลุ่มที่ช่วยในเรื่องของผิวขาวใส มีตัวสารอาหารบางตัวเนี่ยช่วยในเรื่องของการที่ทำให้ขาวใส หรือแม้กระทั่ง ตัวที่ช่วยในเรื่องของลดสารอนุมูลอิสระ แต่ปรากฏว่าเวลาเราให้ nutrition therapy เข้าไปเนี่ยเราจะพบว่าคนไข้เนี่ยดีขึ้นทั้งในเรื่องของผม
อืม
ในเรื่องของผิว และในเรื่องของเล็บ
ค่ะ
เพราะผมผิวเล็บทุกอันเนี่ยวิตามินมันมีเอฟเฟกต์หมด มันมีผลหมด
อืม
แต่แม้กระทั่งบางคนที่ให้เพื่อสุขภาพ โดยที่ไม่ได้สนใจความสวยงามเลยแต่ปรากฏว่า
ค่ะ
ผิวดูเนียนขึ้น ผิวดูใสขึ้น
ค่ะ
เอ๊ะ ทำไมถึงฝ้าลดลง อะไรประมาณนี้ ทั้งจริงๆแล้วมันไม่ได้โฟกัสเรื่องของความสวยงาม แต่เป็นเรื่องของสุขภาพ
ค่ะ
จริงๆแล้วผิวพรรณเนี่ยมันคือบ่งบอกถึง
สุขภาพที่ดี
สุขภาพ มันบ่งบอกถึงสุขภาพภายในนะ
อืม
พอสุขภาพภายในทำงานดีขึ้น
จริง
มันก็ดีขึ้นแน่นอน
ค่ะ อืม โอ้ อันนี้นี่คือทุกคนฟังคุณหมอเล่าวันนี้แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันอยากไปให้จังเลยอ่ะ มันมีข้อจำกัดไหมคะว่าคนกลุ่มไหนที่ไม่ควรที่จะให้วิตามินทางหลอดเลือดอะค่ะ
ก่อนที่จะให้ควรจะเช็คเลือดควรจะตรวจก่อนว่าคุณมีปัญหาไตไหม
อ่า ค่ะ
ตับคุณมีปัญหาไหม หรือว่าในเรื่องของตัว จี ซิก พี ดี นะคะ กลุ่มพวกนี้จะต้องมีการตรวจเลือดก่อนว่าคุณมีข้อห้ามอะไรหรือไม่ในการที่จะให้สารอาหารเหล่านี้
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญอีกอันนึงหมออยากจะบอกว่าคือไม่อยากให้ทุกคนไปโฟกัสว่าจะให้ ไอ วี เพื่อจะทำให้ขาว
ค่ะ
เพราะว่ามันจะมี อีกกลุ่มหนึ่งที่ไปเอา สารบางอย่างที่ไม่ควรจะให้ไปให้นะคะซึ่งมันไม่ใช่วิตามินหรือสารอาหาร
อืม ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในการที่จะทำให้ผิวขาวบางครั้งเนี่ยพอไปให้ยากลุ่มนี้มันมีเอฟเฟกต์ต่อการทำงานอื่นๆของร่างกายมีเอฟเฟกต์ต่อเรื่องของตับมีเอฟเฟกต์ต่อเรื่องของความดันหรือมีเอฟเฟกต์ต่อเรื่องของไตเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในกลุ่มของการให้
ค่ะ
วิตามินเพื่อที่จะให้สวยงามเนี่ยหมอคิดว่าควรจะเป็นการให้วิตามินเพื่อทำให้ร่างกายแข็งแรง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผิวพรรณเนี่ยมันคือส่วนที่เป็นผลพลอยได้
ค่ะ
นะคะที่จะทำให้การทำงานของร่างกายเราดีขึ้นผิวพรรณก็จะดีขึ้นเองอืม
คุณหมอพูดแบบนี้แล้วรู้สึกดีมากเลยอะ จริงๆ เพราะว่าแอบเห็นโฆษณา
อืม
อันนี้ไม่ได้ว่าใครนะคะ แต่ว่าเราก็แอบเห็นว่า เฮ้ย ทำไมบางทีราคาหลักร้อยอะเขาเอาอะไรเข้าเส้นให้เราก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วก็โฆษณาว่าจะขาวจะใส เหมือนที่คุณหมอชอบเตือนเราบ่อยๆเลยว่า ถ้าอยากสวยก็ต้องสวยแบบปลอดภัย
ใช่ใช่ค่ะ
เนาะ แต่อันนี้เนี่ยสวยเนี่ยขอให้เป็นผลพลอยได้ แต่ขอให้นึกถึงสุขภาพเป็นหลักดีกว่านะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตรวจเลือดก่อน
ใช
จะได้รู้ว่าร่างกายเราขาดอะไร
่
จะได้ให้วิตามินที่มันตรงจุด ก็จะได้แข็งแรงแล้วก็สวยจากภายในสู่ภายนอกนั่นเองนะคะโอ้โห
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ทำความรู้จักกับการให้วิตามินทางหลอดเลือดไปแล้ว ใครที่มีปัญหาสุขภาพ มีข้อจำกัดบางอย่างอาจจะทานไม่ได้ หรือขาดวิตามินขาดสารอาหารบางอย่างก็ปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่เราไว้วางใจได้
ค่ะ
ก็จะได้เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทำให้คุณมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ
ค่ะ
โอ้ วันนี้สนุกสนานมากๆเลยคุณผู้ชมค่ะ แต่ว่าครั้งหน้าคุณหมอจะชวนพวกเราคุยเรื่องไหนประเด็นอะไรก็กลับมาติดตามกันได้
ค่ะ
หรือใครอยากจะถามคำถามคุณหมอได้ไหมคะคุณหมอ
ได้ค่ะส่งเข้าไลน์
อืม
แอดเรามาเลยต้องมีแอดก่อน
แอด
at sign นะคะ at แล้วก็
ค่ะ
dr จุด atchima
อ่าแอด
อ่า
ด็อกเตอร์จุดอัจจิมานะคะ แล้วเดี๋ยวคุณหมอจะเอามาตอบหน้าจอให้ได้ฟังกันเยอะๆทุกคนเลยนะคะรวมไปถึงฝากติดตามรายการเราได้ผ่านทาง
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
YouTube Channel หรือว่า Podcast นะคะ search ชื่อรายการคุยกับหมออัจจิมา มีทุกเรื่องที่น่าสนใจและเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะ
ค่ะ
วันนี้คุณหมอและแนนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ